สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เนี่ย map มหาเวทอัปเดตแล้วทุกคน นี่ อัปเดตนี่ทุกคน skill มาฮิโตะในร่าง ulti เพิ่มมาหนึ่ง skill นะทุกคนอัปเดตนี้ถือว่ามาค่อนข้างช้านะ ไม่รู้ทำไมนะเขาน่าจะพักผ่อนนะทุกคน นี่ทุกคนผมพาดูระบบใหม่ทุกคน ก็เนี่ย นี่ทุกคนสังเกตไหมมีควันนะทุกคน วิธีเปิดก็นี่ไฟ setting ทุกคน เนี่ย แล้วก็เลื่อนมาตรงแถว performance นะทุกคน นี่ปรับไอ้นี่ให้เป็นเนี่ยไอ้ตรง beta เนี่ยให้เป็นเขียวๆนะ แล้วก็ได้ควันเอฟเฟกต์จาก Minecraft แล้วผมพาอัปเดตทีละตัวก่อนนะทุกคนนี่ Gojo ยังไม่มีอะไรนะทุกคนไม่ได้ buff หรือ nerf อะไร ส่วนสุคุนะเนี่ยทุกคนนี่ในร่างโหมดทุกคน skill หนึ่งอ่ะโดน nerf ทุกคน damage เบาลง อ่ะ นี่ เบาลง นี่ทุกคนและ skill หนึ่งสามารถใช้กลางอากาศได้แล้วทุกคนนี่แค่เพียงกระโดดทีนึงนะกระโดดแล้วกดเลขหนึ่ง นี่การผ่านี่ เป็นโหมดอากาศมันไม่เห็นเลือดแล้วทุกคนลอง dummy ธรรมดาดู แรงอยู่นะบล็อกไม่ได้นะทุกคนบล็อกดิ บล็อกไม่ได้ทะลุบล็อกเลยก็ส่วนท่าผ่าโลกเนี่ยมีท่าแอนิเมชันแล้วทุกคน นี่เหวี่ยงมือไว้นะ ก็เพิ่มมานิดเดียวเองนี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาดูอะไรทุกคน นี่ผ่าโลกกาอากาศไปเลยนี่ เนี่ยทุกคนก็นะแค่เรากดกระโดดแล้วกดหนึ่งสองสาม R นะหนึ่งสองสาม R เนี่ย เผื่อใครยังไม่รู้นะทุกคนวิธีผ่าโลกคือกดหนึ่งสองสามสี่แล้ว R นะนี่คือผมกดเรียงเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ R เนี่ยสามสามรอบได้เลย <laughs> กระโดดผ่าโลกถ้าเปิด no cooldown ไว้มันจะเป็นอย่างเงี้ยลอยขึ้นฟ้าได้เลยถ้าผ่าโลกทุกคนก็เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันขัดไม่ได้ด้วยทุกคนอ่าโมโลกามันต้องขัดดิมา <coughs> ขัดไม่ได้ขัดไม่ได้อยู่กลางอากาศถ้าใช้แบบถ้าผ่าโลกอย่างเงี้ยบางทีก็จะฟันไม่โดนนะอ้าวเนี่ยทุกคนเวลาหมดอากาศตายนะนี่มันจะ drop อันนี้ให้เราด้วยนี่เก็บไปได้นะแค่หล่นไว้เฉย <laughs> ระยะหนึ่งก็พอๆกับไอ้ท่าผาโลกนะใช้กลางอากาศได้ เดี๋ยวบล็อกดิบล็อกดิ ส่วนตัวฮาคาริไม่มีอะไรอัปเดตนะทุกคนตัวนี้เนี่ยส่วนมิงุมิทุกคนมิงุมิเนี่ยมีท่าต่อยเข้ามาทุกคนนี่ท่าต่อยเอ้ยนี่ท่าต่อย ท่าต่อยดูคุ้นๆนะทุกคนเหมือนมาจาก map ไหนสัก map เลยวะอันนี้ทุกคน skill สามของมิงุมิในร่าง ulti ทุกคนมันโดน buff นะแบบคือ เรื่อง cooldown ก็ cooldown เร็วขึ้นหน่อย ส่วนมโหฬารการเนี่ยทุกคน โดนปรับสมดุลนะไม่รู้เรียกว่า nerf ได้ป่ะแต่ว่าผมเรียกว่าปรับสมดุลแล้วกัน skill สี่เนี่ย มัน cooldown แต่แต่ละโหมดเนี่ยแต่ละการปรับตัวมันไม่เท่ากันแล้วนะทุกคน ไอเนี่ย takedown โหมดไอรูปดาบเนี่ยสีแดง cooldown ก็ประมาณกลางๆนะ ผมปรับอันนี้รอไว้ก่อน อ่ะปรับตัวทุกคน ปรับตัวนะถ้าเราปรับตัวพลาด cooldown ก็จะนานนะ รอปรับตัว นี่ถ้าเราปรับตัวได้แบบแบบกดทันพอดีตอนได้ damage นะทุกคนแต่ cooldown ไวมากมามาสามสองหนึ่ง นี่ cooldown ไวเลยทีนี้นี่ทุกคนกดต่อได้เลยเนี่ยแค่ประมาณหกเจ็ดวิเองอันนี้ผมเปิด Infinity Awake ไว้นะทุกคนหลอดเลยไม่ลดแต่ตอนที่ผมไม่เปิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามโหรากาเนี่ยหลอดจะลดไวขึ้นนิดนึงนะทุกคนเหมือนมันจะโดน nerf เรื่องหลอดนะไม่รู้ใช่เปล่านี่ทุกคนนี่ผ้าท่าผาโลกอันนี้คือ cooldown นานสุดแล้วนะนี่โหกว่าจะลดไอ้เหี้ยโคตรนานเลย cooldown นานนานประมาณยี่สิบวิได้อืมมาทุกคน skill สองมาฮิโตะมาแล้วทุกคนนี่ skill ใหม่ก็มาแทน skill สองนะ skill อื่นก็เฮ้ยถ้าการอาเขตย้ายเป็น skill สามแล้วก็ท่าแรกก็เหมือนเดิม <coughs> skill สองเป็นการแบบว่าเอาหัวเราออกนะทุกคนแล้วก็เหลือแต่แขนกับหัวเดินไปที่อื่นแล้วตัวเราก็จะหมุนนะนี่ <laughs> เนี่ยเราก็โดน damage แล้วทุกคนโอ๊ยเฮียตัวระเบิดเลยกูอ่ะนี่ทุกคน <laughs> What the hell เนี่ยทุกคนผมใช้ skill หนึ่งหรือ skill สามไม่ได้นะเนี่ยได้แค่ต่อย <laughs> cooldown ก็กลางๆนะทุกคน <laughs> โดนตัวเองด้วยฮะ skill ก็ไม่ค่อยแรงมากอันนี้ทุกคน skill สามของไมโตเนี่ยสามารถใช้ตัว R ร่วมด้วยกันได้แล้วทุกคนนี่ skill สามแล้วตัว R นะนี่มีการใช้โซ่นี่เปลี่ยนมือเราเป็นโซ่แล้วเหวี่ยงไปด้านหลัง skill นี้บล็อกไม่ได้นะทุกคนนี่แต่แบ่งช้าหน่อยโดนขัดได้นะทุกคนอันนี้อ่ะเดี๋ยวไกลๆหน่อยใช้ใส่คนนอนได้นะ skill นี้ทุกคนที่เหลือก็เป็นพวกแก้ bug เล็กๆน้อยๆนะทุกคนทุกคนเนี่ยช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยทำคลิปเพราะว่าหมดไฟแถมอัปเดตก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะทุกคนก็คือมันอัปเดตกันค่อนข้างช้าด้วยผมก็ไม่รู้ทำจะทำคอนเทนต์อะไรให้คนดูดูดีนะทุกคนโอเคทุกคนคลิปมันคงมีเพียงเท่านี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน